ภาคประชาชนหน่วยงานองค์กรประชุมกรรมการพัฒนาเทศบาลร่วมพิจารณาแผนพัฒนาท้องถิ่น เทศบาลนครนครสวรรค์ ในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุม สามทับสาม เทศบาลนครนครสวรรค์ นายจิตรเกษมนิโรธ ธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลประชาคมท้องถิ่น และคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้แทนภาคประชาชน หน่วยงานองค์กรชมรมสมาคมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลประชาคมท้องถิ่น คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลผู้บริหารเทศบาลนครนครสวรรค์ สมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ ทั้งนี้เพื่อพิจารณารายละเอียดการเพิ่มเติม และเปลี่ยนแปลงโครงการในแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงเจ็ดสิบ ให้มีความเหมาะสมกับสภาพการสภาพปัญหาในปัจจุบัน อาทิ ระบบประปา โครงการเพิ่มกำลังผลิตและปรับปรุงระบบจ่ายน้ำประปากอยง เพิ่มแพสูบน้ำดิบ ปรับปรุงท่อประปาในพื้นที่ต่างๆ ปรับปรุงถนนและท่อระบายน้ำ ซอยสวรรค์วิถี สี่สิบสี่ เชื่อมต่อถนนสวิถีถึงแยกสวรรค์วิถี สี่สิบแปด ซอยสวรรค์วิถี หกสิบห้า ถนนไกร ลาส ส่งเสริมงานประเพณี สนับสนุนงบประมาณการจัดงานณประเพณีแห่เจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมปากน้ำโพ ส่งเสริมกิจกรรมเด็กเยาวชน การแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike Kids เอ็น เอส เอ็ม Cover Dance กิจกรรมชุมชน โครงการพัฒนาแกนนำด้านสุขภาพในชุมชน ปัญหาสุนัขจรจัด ปรับปรุงสถานสงเคราะห์สัตว์ณศูนย์กำจัดขยะมูลฝอย เทศบาล เทศบาลนครนครสวรรค์ห่วงใยสุขภาพ พร้อมส่งมอบรอยยิ้มอสม คณะผู้บริหารเทศบาลนครนครสวรรค์ สมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ สมาชิก องค์การบริหารส่วน จังหวัดนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขเยี่ยมผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง นางสาวภัทราวดี นิโรธรองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายสิทธิโชคเปาอินเลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พันจ่าโทธนกรคล้ายนาค รองปลัดเทศบาลนครนครสวรรค์ว่าที่ร้อยตรีจิตเกษมประสิทธิ์อยู่ศีล ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุข ที่ศูนย์บริการสาธารณสำนักสาธารณสุขเทศบาลนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลนครนครสวรรค์ อสม ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุพร้อมมอบผ้าอ้อมติดบ้านติดเตียงชุมชนป้อมหนึ่งชุมชนตลาดลาว พร้อมให้คำแนะนำดูแลตรวจสุขภาพเบื้องต้น นายจิตรเกษมนิโรธ ธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ มอบหมายส่วน ช่างสุขาภิบาล สำนักช่างเทศบาลนครนครสวรรค์ตรวจสอบการทำงานของสถานีสูบน้ำใต้ดิน ตามสถานีต่างๆรอบเมืองขยะฝนตกรวมทั้งตักขยะสะสมที่อุดตันท่อระบายน้ำ ขอความร่วมมือประชาชนทุกท่านไม่ทิ้งขยะลงในท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันการอุดตันของขยะสะสม